สวัสดีครับทุกคนครับ เปิดเผยมาแล้วนะครับว่าดารานักแสดงที่ไปซื้อไซยาไนด์ในล็อตเดียวของแอมไซยาไนด์นะครับที่เป็น ว่าที่ฆาตกรนะครับ ตอนนี้คือ สิบห้า ศพแล้วนะครับ ก็คือไอซ์ปรีชญานะครับ น้องไอซ์ปรีชญาเป็นนางเอก ชื่อย่อออ่างนะครับ แล้วก็ตอนแรกใบ้ออกมาว่าเป็น หนังเนี่ยได้รางวัลร้อยล้านนะครับ ได้ เปิดเผยด้วยตัวเองผ่านทางคุณแม่นะครับว่า ได้ไปซื้อไซยาไนด์นะครับ ด้วยเหตุผลคือต้องการเอามาใช้ฆ่า สัตว์นะครับ โดยเฉพาะเป็นตะขาบนะครับ กับสัตว์เลื้อยคลาน เนื่องจากว่าบ้านเธอเนี่ยกำลังก่อสร้างนะครับ แล้วก็รอบบ้านเนี่ยมีเรียกว่ามีการทรุดตัว มีน้ำขังมีอะไรต่ออะไร ซึ่งมันมีสัตว์เรียกว่าสัตว์ร้ายสัตว์อันตราย ซึ่งเธอก็เป็นผู้หญิงนะครับ อยู่กับคุณแม่สองคนก็เลยไม่ได้บอกคุณแม่ ก็เลยได้ข่าวจาก กรณีของแอมนะครับ ว่าเป็นสารที่สามารถที่จะมาฆ่า สิ่งมีชีวิตได้นะครับ ก็เลยสั่งซื้อมา ก็เลยเป็นข่าวนะครับ ต้องบอกว่าข้อมูลนะครับว่าไซยาไนด์หรือโซเดียมไซยาไนด์เนี่ย บางที่นะครับก็ใช้เป็นการเป็นยาฆ่าสัตว์ได้นะครับ คือ pesticide นะครับ ยาฆ่าสัตว์ ในหลาย ๆ ประเทศก็ก็ใช้นะครับ เนื่องจากว่าการออกฤทธิ์ของเขาเนี่ย คือสิ่งมีชีวิตอะไรก็ตามนะ ไม่ใช่เฉพาะแต่มนุษย์เรานะครับที่ถูกเอาไปวางยาฆาตกรรมนะครับ สัตว์ที่ใช้ออกซิเจนในการดำรงชีวิตนะครับ เมื่อได้รับไซยาไนด์เข้าไปนะครับ มันจะไปบล็อก เซลล์ต่างๆ ในการใช้ออกซิเจนในการ คงชีวิตอยู่ ก็เหมือนคนนะครับ ก็จะค่อยๆเสียชีวิตไป ข้อมูลในอดีตนะครับ ในสมัยสงครามโลกมีคนบอกว่า เคยมีการใช้ไซยาไนด์นะครับ เป็นอาวุธเคมีในการต่อสู้กัน เนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นกรณีของสัตว์นะครับ หรือคนนะครับ คือไซยาไนด์ไม่มีสีไม่มีกลิ่น นะบางคนอาจจะบอกว่ามีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นอัลมอนด์ แต่กลิ่นอัลมอนด์มันก็เป็นกลิ่นที่ คล้ายกับของกินอยู่แล้ว ทำให้คนเนี่ย ที่ถูกวางยาหรือสัตว์ที่ถูกวางยานี่ก็ตกเป็นเหยื่อได้ง่าย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ช่วงนี้กำลังเป็นข่าวนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปซื้อมานะ ยิ่งตอนนี้คือถูกควบคุมแล้วซื้อไม่ได้แล้วนะ การครอบครองไซยาไนด์ในปัจจุบันเนี่ย อาจจะถือว่ามีความผิดแล้วนะครับ ก็ข้อมูลเกี่ยวกับ การซื้อไซยาไนด์นะครับของคุณไอซ์ปรีชญานะ ของคุณไอซ์ปรีชญาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนของท่านนะครับ อย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับ เพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ